สวัสดีครับ ขอฝากช่องชีวิตบ่เคยขาดแคลนเนาะครับ ให้กดเข้ามาเบิ่ง ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในช่องชีวิตบ่เคยขาดแคลนนะครับ มื้อนี้ <coughs> ก็สิได้นำเงินแบงก์นะครับ แบงก์ 50 แบงก์ 100 เหรียญบาท รุ่นเก่าๆ เนาะครับ ก็มีหลาย แต่มื้อนี้ก็สิมาให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะครับ เงินแบงก์ 50 ครับ ก็ยับๆ แน่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ซื้อเงินรับแบงก์รุ่นนั้นรุ่นนี้เนาะครับ นี่ครับ ผมก็มีมาให้เบิ่งนะครับ มีมาให้เบิ่งทุกรุ่นทุกแบบเนาะครับ แบงก์ 20 แบงก์ 100 นะครับ มีหลายทุกรุ่นเนาะครับ ที่ผมได้รับมาคือกันนะครับ ผมก็รับ <coughs> เพิ่นมาก็แลกเปลี่ยน คือผมเก็บไว้นะครับ เพิ่นได้มาเพิ่นบ่เก็บ ผมก็เลยได้นำมาแลกเปลี่ยนกันมาเก็บไว้เนาะครับ ประการที่ 9 นะครับ โอ้ นี่ครับ การที่ 9 ลมแรง เป็นแบงก์ร้อย ที่ผมได้ไปรับ ครับ แบงก์ร้อยก็มีอยู่ว่าซั่น เลยรับมาเก็บไว้เนาะครับ แฟนเพจเพิ่น โอ้ <coughs> เพิ่นสิได้มาเบิ่ง เป็นเหรียญบาท เหรียญ 10 ครับ นี่คือเหรียญ 10 นะครับ <coughs> หน้าตรงครับ เบิ่งไว้ครับ เพจทุกๆท่าน แล้วก็เหรียญ5รุ่นนี้ครับ ว่าสิมีราคาสูงว่าซั่น ผมก็ได้เก็บไว้นะครับ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อแฟนเพจทุกๆท่านเนาะครับ ประการที่เก้านี่ครับบ่ว่าสิเป็น เหรียญ2 บาทนะครับ แบงค์20ครับยังหยับๆอยู่ <laughs> บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้อันนี้อยู่ครับ ที่ผมรับมาครับ รับมาจากน้องนุ่งเพื่อนฝูงทุกๆท่านเนาะครับ โอ้ ก็ได้เก็บไว้เนาะครับ ผมก็ได้เก็บไว้นี่ครับ เก็บไว้หาแฟนเพจเพิ่นให้ราคาดีครับ นี่เหรียญนี่ก็จะเก่าเนี่ยครับ รับมาใหม่ๆครับ เหรียญบาทครับ นี่ผมรับคือน้องนุ่งเพิ่นให้มาครับ เก็บไว้ก็จักเก็บไว้หยังเพิ่นว่า บ่เอาไว้ก็เอามา ก็เลยได้นำเก็บมาไว้ครับ เหรียญบาทผมเด้อครับเด้อแฟนเพจทุกท่านนะครับ นี่ <coughs> หลายที่เป็น50 สตางค์ก็มีเลยครับเด้อ ตัวนี้คือให้มาเว้าให้เกินๆแฟนเพจผู้เพิ่นรับซื้อเนาะครับ ผมก็ได้รับมาจากน้องนุ่งครับบ่สิเป็นเหรียญ10แบงค์ร้อยเก่าเหรียญบาทรุ่นเก่าเนาะครับ ได้ก็ติดต่อมาทางช่องชีวิตบ่เคยขาดแคลนนะครับเด้อมีหลายรุ่นหลายแบบเนาะครับ รับจากของน้องนุ่งมาเก็บไว้เนาะครับ แล้วก็ขอฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็มีก็ให้เก็บไว้เนาะครับ คือในช่องนี้บ่รับซื้อเนาะครับ ก็อยากให้น้องนุ่ง อ้ายชาย หรือว่าทุกๆ ท่านนะครับ ให้ได้เก็บรักษาไว้ เพื่อไปข้างหน้า อาจสิมีราคาขึ้นเนาะครับ อยากให้เก็บไว้ เก็บอบออมไว้ ของรัชกาลที่ 9 เนาะครับ รุ่นบ่ว่าสิเป็นแบงก์เก่าแบงก์ใหม่ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เนาะครับ อยากให้เพื่อนๆ แฟนเพจทุกๆ ท่านเพิ่นได้เก็บได้ออมไว้นะครับ รัชกาลที่ 9 และก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชีวิตบ่เคยขาดแคลนนี่เด้อครับ วันนี้ก็ขอไปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ